ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ The Relax กันอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวเบาเพลงก่อน โอเค วันนี้เรามาเอ่อสอนโหลด font puenyim นะคะ พอดีเดี๋ยวมันจะมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเนาะ โอเค เราเข้า Google แล้วก็พิมพ์เอ่อ font puenyim 4sh ไปเลย คือเหมือนเครื่องมันใช้ font puenyim อันเก่าไปอะแล้วมันก็ติดตั้งไม่ได้ กดเอ่ออันแรก คือแล้วมันก็พอมันติดตั้งไม่ได้ใช่ไหม แล้วทีนี้มันก็ บอกว่าพบปัญหาวิเคราะห์แยกแยะก็คือเครื่องเรามัน เอ่อ ติดเคยติดตั้งไง แล้วพอจะไปติดตั้งอีกรอบมันไม่ได้ มันต้องรีเซ็ตเครื่อง โอเค วันนี้ก็เลยจะมาใช้อีกเครื่องหนึ่งด้วย แต่อีกเครื่องหนึ่ง ไม่มี font style แต่ว่ามันติดตั้งได้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวดาวน์โหลดก่อน โอเค ดาวน์โหลด ยี่สิบ วิ โอเค มันก็จะขึ้นเริ่มต้นดาวน์โหลด เอ่อ อ่า นี่เห็นไหม ขึ้นมาพบปัญหาวิเคราะห์แยกแยะ เราจะไปอีกเครื่องหนึ่งเลยนะคะ
โอเค คือ เครื่องนี้จะ แหลกหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่รูทแล้วมันก็ มัน Android มันก็ช้าด้วย โอเค นี่ puenyim เราจะสานต่อจากเครื่องนู้นเลยเนาะ ติดตั้งเลย โอเค เสร็จแล้ว มันก็ติดตั้งได้ใช่ไหม แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ว่า เนี่ยมันแหลกจริงๆด้วย ใช้ไม่ได้ว่าไม่มี font style แต่ติดตั้งได้แต่ไม่มี font style แต่ ASUS อะ ติดตั้งไม่ได้แต่มี font style ก็มันก็เหมือนมันเชื่อมกันอะให้มันเชื่อมกัน โอเคนะคะ ก็จบอีกเครื่องหนึ่ง
นี่ ตอนนี้ก็ได้มาหน้าจอของ ASUS แล้วนะคะ ก็ อันนี้มันจะ เป็น ไม่มีอ่ะ คือมันจะไม่มีอ่ะเนี่ยเห็นปะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ พูดผิด คือเครื่องนี้มันติดตั้งpuenyimไม่ได้ใช่ไหม แต่เครื่องลาวา มันไม่มี font style นอกจากจะ root โอเค เราก็จะมาสอนประมาณนี้ครับ สำหรับเครื่องที่มี เอ่อ font style นะคะ โอเค วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย